นะครับช่วงนี้มาพร้อมกับสาระดีๆนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมนี้ครับกิจกรรมของนักเรียกว่าเป็น Wake Skate นะครับหรือว่า Wakeboard นั่นเองนะครับกับการแข่งขัน Asian Wake Tour 2012 นะครับเรียกว่ามีผู้เข้าแข่งขันนะครับมากถึง 10 ประเทศด้วยกันนะครับและทีมไทยนะครับจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนไปชมครับ
สิ้นสุดไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันกีฬาเวกบอร์ดระดับนานาชาติ Asian Wake Tour 2012 การแข่งขันที่รวบรวมเหล่านักกีฬาเวกบอร์ดจากทุกสารทิศทั้งนักกีฬาทีมชาติไทย ตลอดจนนักกีฬาทีมชาติกว่า 10 ประเทศ มาร่วมการแข่งขัน เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในระดับนานาชาติครับ โดยมีสมาคมกีฬา X-Treme แห่งประเทศไทย ร่วมกันสนับสนุนครับ
You and your girls are going out tonight. Y'all been planning this all week, right? You got something boys can't deny. Here's a hint. It's like apple pie. Cut you open and you're just wired. You ain't tied, you wanna cause a riot.
ซึ่งหลังจากที่นักกีฬาทีมชาติไทยได้โชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมจากการแข่งขันเมื่อปีที่แล้ว โดยครองตำแหน่งแชมป์เวกบอร์ดทัวร์สนามแรกได้ถึง 6 รายการจาก 10 รายการ มาในการแข่งขันในครั้งนี้นักกีฬาทีมชาติไทยแชมป์เก่าอย่าง Daniel Grant ก็ยังโชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับ สามารถคว้าแชมป์รุ่นใหญ่ทั้ง 2 รุ่น ทั้งเวกสเก็ตและเวกบอร์ดคว้ารางวัลและถ้วยไปครองครับ และหลังจากนี้แล้วนักกีฬาทีมชาติไทยก็จะเตรียมความพร้อมไปแข่งศึก Asian Beach Games 2012 ที่ประเทศจีนต่อไป ซึ่งสามารถให้กำลังใจพวกเขาและติดตามข่าวสารในรายการของเราได้นะครับ
ครั้งนี้ทางสมาคมกีฬา X-Treme แห่งประเทศไทยได้สนับสนุนการแข่งขันกีฬาเวกบอร์ดเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยจากผลงานที่ผ่านมาที่สมาคมให้การสนับสนุนกีฬาเวกบอร์ดก็คือประสบความสำเร็จจากกีฬาซีเกมครั้งที่ผ่านมาได้เหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงนะครับ แล้วก็ทางสมาคมได้มีนโยบายที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องของนักกีฬา แล้วก็ยกมาตรฐานของการแข่งขันให้ดีขึ้น เพื่อที่จะไปแข่งในระดับนานาชาติ ก็ขอฝาก การแข่งขันอีก 3 stop นะครับที่สิงคโปร์ ญี่ปุ่น แล้วก็ฟิลิปปินส์ เพื่อที่จะช่วยเชียร์นักกีฬาไทยให้ได้รางวัลมากๆ แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพฝีมือความสามารถ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ นานาที่จะไปแข่งขันที่เป็นทางการคือ Asian Beach Games ในปีนี้ หวังว่าคงจะได้เหรียญกลับมาฝากพี่น้องชาวไทยทุก